ปลาฉลามนะครับเนี่ยอร่อยมาดียามเที่ยงครับวันนี้ สาวๆทำ พิซซ่ามาให้กินนะครับมันต้องใส่ปลาร้าด้วยไหมหนู มันต้องใส่ปลาร้าด้วยไหม อ่า นี่มากินในครัวเลยนะครับนี่ครับฝีมือ ลูกค้าจะเข้ามา ทานก็ได้นะครับพรุ่งนี้เปิดเป็นทางการแล้วนะครับนี่พิซซ่าหน้า ปลาร้า กินยังไงวะเนี่ยไม่เคยกินพิซซ่าเลย ขนาดกินแต่ข้าวเหนียวนะครับพี่ยา อ้าว โอ้ยเหนียวหนึบเลยครับนี่เลย นี่แหละ กินไม่เป็นไว้ใช้มือเลยดีกว่า เราเป็นคนบ้านนอกนะครับ อือหือ แก้ว
อ้าว
อืม
คือเร็วแท้ ว่าทำงานอยู่ว่าซั่น
เสร็จแล้ว อืม
อร่อยปะ
ใช้ได้
เอ้าทำไมไม่บอกว่าไลฟ์อยู่
ถ่ายคลิป คนฝีมือผลงานของ สาวๆสลิเปนะครับ ใช้ได้ เดี๋ยวรอบหน้าเป็นส้มตำนะครับ พี่ยังกินมืออร่อยกว่า มีข้าวเหนียวไหมอ่ะ อืม นี่ครับ พอดีข้างนอกมีเด็กๆกินอยู่ครับ ผ่านผ่าน มีกุ้งด้วยนะครับ อืม กินไม่เป็น แล้วพี่กินข้าวได้ไหมเนี่ย จะกินข้าวได้ไหมเนี่ยไม่อิ่มเหรอ
อืม
จะกินข้าวได้ไหมเนี่ย
อืม
กินหลังข้าว
ไม่รู้
มีกุ้งด้วยนะครับ อืม แล้วมันมีเลื่อยด้วย มา มันมีเลื่อยในนี้ด้วยนะครับ
เนี่ยหนูตังมาพอดีหนูยังไม่รู้บอกว่าจะ
นี่บรรยากาศแปลกๆนะครับพี่น้อง เร่งเปิดพรุ่งนี้วันที่หนึ่งธันวานะครับ น้อง เดี๋ยวเข้ามาชิมพิซซ่าจากสาวๆสวยๆ ที่เซเตก็เชิญนะครับ พวกนี้งกนะครับรอบละสิบบาทสิบบาท หอย พิซซ่าหน้าทะเล ปลาหมึกด้วยนะครับ
ไอ้นัทไอ้นัทจะได้ซื้อเสื้อเก่าเลย
คือยัง
ไอ้ปูไปทำงานที่ไหนไอ้มี
ยังน่าจะยังไม่ได้ทำ
ตอนนั้นมันมารับเงินเดือนเขาบอกว่า ขอ
ได้คุยกันไหม
ขอโอกาสเจอมานั่งตรงออฟฟิศที่เราเดินไม่ทัน คือว่าขอโอกาสหน่อยขอโอกาส หน้าหนูเรายังไม่มองเลยพี่กวาง เราเห็นพี่ปูเข้าไปเราก้มหน้า เราถามหนูว่าเอาเสื้อไปกี่ตัวแค่นั้น
พอได้อิ่มก่อนนะครับ นะเมนู ทานว่างนะครับพี่น้องอยากเข้ามาทานที่ทะเลเตนะครับอิตาลี ทะเลเตพาราไดซ์มีหมดนะครับนี่เป็นพิซซ่าฝีมือน้องๆเขาเพิ่งทำนะครับอร่อยเป็นพิซซ่าหน้าทะเล ใช่ไหมหนู
ซีฟู้ด
ซีฟู้ด หน้าซีฟู้ด <laughs> จะมีกุ้งหอยปูปลานะครับ ปลาขาดแต่ปลาฉลามนะครับเนี่ยอร่อยใช้ได้ ปกติพี่จ่าก็ไม่ค่อยชอบกินแบบอาหารฝรั่งชอบกินอาหาร บ้านนะครับชอบกินปลาร้ากับ ปลาร้าบ่องนะครับปลาร้าบ่องกับข้าวเหนียว ทอดไข่กับทอดหมู เราติดตามนะครับน้ำ หมักหมูสองจ่านะครับเร็วนี้เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้จะมีการทำแพ็กเกจออกมาให้พี่น้องได้ เห็นรูปร่างหน้าตากันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้ ส่งไปทดลองให้กับแม่ค้าทดลองนะครับทดลองใช้ฟรีนะครับถ้าถูกใจก็ติดต่อเข้ามาหาพี่จ่าได้สำหรับคลิปนี้จากลาไปก่อนครับสวัสดีครับเจริญพร